มาค่ะทุกคน เจียวไข่ เจียวไข่กันดีกว่า กินกับน้ำพริกเนาะ หลังจากลงไลฟ์นะคะ ไข่สองฟอง สองคนสองฟองพอ กินมากไม่ดีเปลืองค่ะ ไข่เจียวย่าต้องใส่หอมแดงด้วยนะทุกคน ไม่ใส่หมูสับไก่สับอะไรนี้ไม่เอาเลย ไม่ค่อยชอบทุกคน ใส่ไปนิดนึง กลัวไม่อร่อยทุกคน พอ ทำด้วยความเคยชินนะ ไม่รู้หรอกว่า มันจะเค็มไปไหม มันจะจืดไหม ทำได้ พอ พอเจียวออกมาแล้ว เค็มก็คือเค็ม ถ้าจืดก็คือจืดอ่ะ โอเค ไป เข้าครัวกัน รอกระทะร้อนแป๊บหนึ่งนะ รอขึ้นสักนิด จะได้หอมแดง ได้แล้วทุกคนไข่เจียวร้อนๆ แค่นี้ก็กินข้าวได้แล้ว นี่ พอแล้วค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สัก love แล้วกันนะคะ คลิปนี้สั้นๆ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ